ส่วนที่บุรีรัมย์นะคะวันนี้เริ่มแล้วค่ะสำหรับสงกรานต์วันแรกนะคะกับ Amazing บุรีรัมย์ด้วยพิธีทำบุญเบิกบ้านลูกหลานรัชกาลที่หนึ่งนะคะพร้อมกับตรวจเข้มพื้นที่สีแดงก่อนที่จะเข้างานค่ะ จังหวัดบุรีรัมย์ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะได้ร่วมกันจัดงาน Amazing สงกรานต์บุรีรัมย์สาดแสงสาดสีสาดของดีบุรีรัมย์แต่ไม่สาดน้ำนะคะเริ่มวันนี้เป็นวันแรกยาวไปจนถึงวันที่ สิบห้า เมษายนเท่ากับ สิบ วันเต็มเลยนะคะจะเริ่มด้วยกิจกรรมทำบุญเบิกบ้านลูกหลานรัชกาลที่หนึ่งที่พระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่หนึ่งนิมนต์พระสงฆ์
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รูปเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลของคนที่มาร่วมงานซึ่งก่อนเริ่มงานสงกรานต์อย่างเป็นทางการนะคะก็ถือว่าการทำบุญแบบนี้เป็นการเอาฤกษ์เอาชัยกับคุณผู้ชมค่ะงานนี้นะคะถือเป็นหนึ่งในแผนการฟื้นฟูเศรษฐกิจที่ทางภาครัฐกับเอกชนร่วมกันสนับสนุนเพื่อสร้างความมั่นใจว่าประชาชนสามารถเดินทางท่องเที่ยวได้มีความปลอดภัยภายใต้มาตรการสาธารณสุขที่เข้มข้นก็คาดการณ์นะคะว่า สิบ วันของการจัดงานค่ะจะสามารถกระตุ้นให้เกิดการเดินทางเข้าร่วมงานในพื้นที่ได้ไม่น้อยกว่า สี่แสน คนและเงินสะพัดไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านบาทค่ะ
สำหรับใครที่อยากจะไปที่บุรีรัมย์นะฮะ
ค่ะ
ซึ่งถ้ามาจากพื้นที่สีแดงห้า จังหวัดมาตรการของเขาคือยังไงรู้ไหม
อืม
ถ้าไม่อยากกักตัวต้องตรวจโควิดแล้วจ่ายค่าตรวจเองไปตรวจที่โรงพยาบาลบุรีรัมย์ Rapid Test จ่าย หกร้อย
อ๋อ
อย่างนี้เป็นต้นนะ
ถ้าดิฉันจะ